จะกลายเป็นผีเสื้อแสนสวยงาม มันก็จะกรีดตัวเองให้พ้นจาก
ละคร Junk Mail จดหมายที่ไม่ถูกเปิดเป็นหนึ่งในละครภายใต้แคมเปญ Voice of Youth ค่ะ เพราะเสียงวัยรุ่นมีพลังและความหมาย สะท้อนเสียงขอความช่วยเหลือจากเด็กและเยาวชนกลุ่มเปราะบาง ที่เผชิญปัญหาความเหลื่อมล้ำ เพื่อให้คนในสังคมเกิดการตระหนักรู้ในสิทธิและหน้าที่พลเมืองนำไปสู่การมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือและลดความเหลื่อมล้ำในสังคมอย่างยั่งยืน โดย Junk Mail การันตีคุณภาพด้วยรางวัลวิทยุโทรทัศน์แห่งชาติ พิคเนศวรค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลละครสร้างสรรค์สังคมยอดเยี่ยม คืนนี้นำเสนอเป็นตอนแรกนะคะ เปิดเรื่องด้วยรายการโทรทัศน์เสียงเล็กๆที่เราได้ยิน ที่ทำเพื่อช่วยเหลือปัญหาเยาวชน ถูกปิดตัวลงอย่างสายฟ้าแลบทำให้ผู้กำกับรายการอย่างดามค่ะ ที่รับบทโดยพลสิริพล เครียดหนัก แต่อุดมการณ์อันแรงกล้าและคำขอร้องจากเพื่อนสนิทที่ไหว้วานให้เขาเข้าไปช่วยน้องชายทำให้เขาตัดสินใจทำรายการต่อค่ะ โดยชวนแก๊งเพื่อนสนิทซึ่งมีมินินักสังคมสงเคราะห์ แสดงโดยภาวดีคุ้มโชคไพศาลและยีนนักจิตวิทยาจบใหม่ รับบทโดยแปลนรัฐวิทย์มาร่วมทีมในครั้งนี้ด้วย และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของทั้งสามคนกับรายการ Junk Mail จดหมายที่ไม่ถูกเปิดค่ะ
สู่โลกกว้างใบนี้